โอเคคราวนี้ก็จะมาฝากประจานช่องนี้นิดหนึ่งนะไม่ใช่ช่องนี้นะมันแบบเป็นจะเข้าใจผิดช่องเรานะ มากนะก็คือ ให้คุณมาเลื่อนลงมาในช่องกลุ่มแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับใครที่อยากให้ผมแจกรหัส Roblox อีกครับก็ มาดูได้เลยครับนี่ครับหาคลิปนี้ครับ ครับก็คือคลิปนี้ผมไปยืมเขามานะฮะแต่มันกลับมาบอกว่า นี่คลิปมึงไม่มีปัญญาฆ่าคนอื่นจนใช้โปรมึงก็ คือไอที่ผมบอกว่าลิงก์พังอันนี้คือผมโกหกโดยเฉพาะก็คือ ลิงก์อันนั้นมาเป็นเว็บมันเป็นเว็บที่แบบเอาไว้แบบ เกณฑ์คนใช้โปรเกณฑ์ที่แบบคนชอบใช้โปรนะ เนี่ยอย่าลืมไปประจานในคนนี้นะคนนี้เลยครับไอคนนี้ฮะ จานมาเลยนะคือมันมันด่าคนอื่นครับผู้ติดตามสาม เห็นปะเห็นไหม มันเป็นเด็กเนี่ยเด็กเด็กโคตรเด็กเลยพิมพ์ยังผิด ปะ มานี่คือผมกดใจให้หมดนะแต่ว่าคือ ผมดูครับจุดอ่อนของมันคืออะไรมันรู้อยู่พวกเดียวกันเหรอ นี่คือคนนี่ครับคือคลิปผมนะครับไม่ได้ทำคลิปใช้โปรก็คือไอคลิปนี้ก็คือผมแค่เอาลิงก์มาแจกคนดูแล้วก็ไปฮะก็คือว่านี่คือผมก็แค่โหลดมาแล้วก็ จบจริงก็ผมก็คือให้คนดูดูนะว่ามันเป็น เอ เอช สี่ จริงนะ ก็อย่าลืมไปลบมัน report มัน report มันจะเยอะเลยผมจะทิ้งมินไว้ให้เม้นหนึ่งครับ ให้มันสักเม้นหนึ่งครับไม่ต้องหนีไอเม้นนี้ครับ ไอไอเม้นที่มันอยู่ข้างนอกครับประจานด้วยครับ ก็คือผมจะลบมันไปเรื่อยๆจนฟาร์มมันจะหมดฟาร์มแบบ ฟาร์มแบบไอ้นั่นครับฟาร์มแบบรู้ว่าเฮ้ยอย่างนั้นมันลบลบเม็ดเราได้ครับจะลืมไปประจานกันอะนะพิมพ์ยังไม่ถูกทุกคนดู พี่ไฟ นี่ฟรีมันเราเรือหายไปไหน ฟรีมันจะเป็นแบบนี้ครับ ฟรี ใช่ไม่ได้พิมพ์ผิดฟรีแต่มันพิมพ์ว่าฟรี คลิปที่เขาลงเป็นภาษาไทยมันอ่านไม่ออกนะผมว่ามันน่าจะใช้แปลงภาษาได้อะ เนี่ยพิมพ์อะไรเนี่ยโอ้จริงอือ ผมจะลบเม้นให้มันจนออกหมดนะแล้วมันก็จะรู้สึกนะ ผมจะเหลือเป็นเม้นสักเม้นหนึ่งเพื่อจะประจานมันแล้วก็เอาออกอะ แต่ไก่ไปแล้วไก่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  สม โดน แบน สมโดนแบน โดน report ไปประจานกันด้วยนะ นี่ไม่ใช่คลิป กู คือตอนเปิดคลิปนะครับอ่ะนี่นะ สังเกตมันมีชื่อคลิปอยู่ตรงนี้ นี่เห็นปะมันก็มีอยู่นะว่าชื่อช่องของใครนะผมก็แล้วจงมาดูชื่อช่องผม คือมันอ่านไม่ออกครับมันอ่านไม่ออกแน่นอนครับมันไม่ใช้แปลงภาษาในบ้านตรงนี้ก็มีอยู่ครับอย่าลืมไปกดไลค์ช่องนี้ แล้วนะครับเนี่ยมีพวกผมตั้งค่าคนที่ตรงนี้
Me, I know gonna ask me where I've been. Girl, I've been trying to love you back, but I don't have time. I don't even text, always on the road. I don't
โดยไม่มีใครกดใจให้มันหรอกครับ
obsessed. I don't even look back, I don't even care. Make my money, I wanna invest. So surprised and I never had sex.
นะอย่าลืมไปประจานนะ